I still recall the first time I saw you. I was so nervous to talk. Happened so fast, went from so lonely to falling asleep in your arms. I used to be afraid to fall in love. My past relationship was a disaster, but now I don't care. 'Cause you took my scars, bruises and broken heart, numbed all the pain. Showed me how to heal, and now I
ไปลูกลินะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
don't
เช้านี้จะมีแค่ริคุกับลินาไปกัน2คนนะคะ เพราะว่าพี่ป.6 เมื่อวานเขาไปเพิ่งกลับมาจากทัศนศึกษา เขาก็เลยแบบว่าให้ไปโรงเรียนตอน 10:30 ค่ะ แบบว่าให้เด็กพักก่อน นี่เรโอก็ยังไม่ตื่นเลยนะคะ คงจะแบบว่าเหนื่อยเพลียไปที่นู่นไม่ได้นอนค่ะ
wanna wash it away. I know sometimes I get too caught up in all of the wrong things, but you're always there to guide me. I used to be afraid to fall in love.
มิกกี้เอ้ย อะ คุณแม่ จินนี่ค่ะ หนูแบบกลายเป็นแมวอ่อนโยนขึ้นมาเลยเนาะ แต่ก่อนคือหนูเป็นแบบเด็กแบบ เด็กจ๋ากันอะ จับหัวมากไม่ได้ ตอนนี้คือแบบมาอ้อนเองเลยเนาะ จินนี่ แต่ก่อนคือจับตรงนี้คือแว้งกัดเลยนะคะ มิราเคิลคะ คนนี้น้องมาลิน น้องมาลินตื่นเช้ามาหนูมีขี้ตาตลอดเลย คือถ้าขี้ตาแมวประมาณเนี้ยก็คือปกตินะคะ ถ้าแมวเขาแมวโตเนี่ย ขี้ตาประมาณนี้เขาก็จะแบบทำความสะอาดหน้าต่างเขาเองได้นะคะ ถ้าแบบว่าแบบขี้ตาเกอะกังหรือว่าแบบโอ้โหเยอะผิดปกติ อันนี้คือไม่สบายนะคะ อย่างนี้คือปกติอยู่ หนูอย่าไปปิดพัดลมนะลูก ช่วงนี้อากาศก็แบบร้อนแล้วต้องเปิดพัดลมตลอดนะคะ แต่ก็แบบยังไม่ถึงขั้นต้องเปิดแอร์ตลอดทั้งวันนะคะ ข้างล่าง แต่ข้างบนชั้น3นี่คือ ช่วงนี้ก็ต้องแบบเปิดแอร์แล้วนะคะ น้องมิ้น น้องมิ้นคะ น้องมิ้น น้องมิ้นจะเป็นเด็กผู้หญิงอึนๆหน่อยนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ กิจวัตรในแต่ละวัน ส่งเด็กๆ แล้วก็รดน้ำต้นไม้ แล้วก็ไปทำงานบ้าน แล้วก็ไปดูแลแมว เสร็จแล้วก็ถึงจะมาเริ่มทำงานร้านนะคะ ตอนนี้เลโอเพิ่งจะตื่นมาไม่นานก็กำลังเตรียมตัว เสร็จแล้วก็เดี๋ยวส่งเลโอไปโรงเรียน แล้วก็ทำงานยาวๆไปค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็ส่งของกันอีกนะคะ ชีวิตก็วนลูปอยู่เงี้ยนะคะ อ่ะ เตรียมตัวลูก เตรียมตัว เก็บโต๊ะ เก็บของให้เรียบร้อย อ๋อ น้ำชานี่เมื่อวานเขาให้มาพอดีค่ะ วันนี้เลยบอกเอานี้ใส่น้ำไปกิน คือเด็กญี่ปุ่นเขาจะเป็นเด็กที่แบบชอบกินน้ำชากันนะคะ คือกินน้ำชากันตั้งแต่เด็กๆเลย
I still recall the first time I saw you. I was so nervous to talk. Happened so fast. Went from so lonely to falling asleep in your arms. I used to be afraid to fall in love, but past relationships.
ลีนา มาแล้วเหรอคะ ทำไมไปอยู่ตรงนั้นน่ะทำไมอ่ะลูก หืม เป็นอะไรคะ หืม ลีนาเดี๋ยววันนี้เราต้องไปที่donki กันอีกแล้วนะ ไปไหมคะ เพราะว่าป้าป๋าให้ไปซื้อยากิโทริอีกแล้ว งั้นเดี๋ยวหนูไปทำการบ้านแล้วเราไปกันหนูถืออะไรมาคะ โอ้ดอกไม้เหรอคะ อ๋อมีการเก็บดอกไม้ริมทาง ไปทำการบ้านกันแล้ว แล้วไปไหนอ่ะ อ๋อเอาดอกไม้ไปวาง อ๋อค่ะค่ะ
Wrapped in my bed sheets, don't wanna wash it away.
น้องเจสซี่ วันก่อนค่ะตอนเช้ามืดค่ะ ก็แบบตื่นมารอส่งปะป่าประมาณแบบตีสามกว่า แล้วก็มานั่งโซฟาในมุมมืดๆใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเจสซี่เดินมาหา เจสซี่เขาก็แบบมายืนอยู่ข้างๆ สักพักหนึ่ง เอ๊ะ ทำไมกางเกงเราเปียก ทำไมเปียกๆแล้วอุ่นๆ เจสซี่มาฉี่ใส่ขาบีค่ะ เขาไม่ได้ฉี่แบบฉี่อะค่ะ เขาแบบสเปรย์ เขาเป็นเด็กผู้หญิง แต่เขาสเปรย์แบบ คือหันก้นมาทางเรา แล้วก็แบบปล่อยฉี่ออกมาแบบนิดๆอะค่ะ ไม่ได้เยอะ เจสซี่ ทำไมหนูทำตัวอย่างนี้ล่ะ เสร็จแล้วป้าป่าก็เลยบอกว่า เนี่ย เจสซี่อ่ะเขาเห็นว่าบีอ่ะเป็นลูกน้องชัวร์ๆเลยต้องแบบมาทำตัวฉี่ใส่ โอ้ย เจสซี่ หนูนี่ หรือหนูเข้าใจผิดป่ะ ว่าเป็นอย่างอื่นไม่ใช่มะหมานั่งอยู่ใช่ไหม ใช่ไหมลูก ลูกไม่เคยฉี่ใส่มะม่ามาก่อนเลยนะ ช่วงนี้คืออากาศร้อนนะคะ ขนแมวก็จะยิ่งแบบ เนี่ยค่ะ ปึง ออกมาแบบไม่ เราแค่จับธรรมดานะคะ ไม่ทำอะไรเลย ออกมาแบบเยอะมาก คือตอนนี้ขนจะร่วงหนักมากค่ะ นี่ค่ะ คือแค่ลูบนะคะเนี่ย แบบไม่ได้รุนแรงนะ แค่แบบปึ๊บปึ๊บออกมา <laughs> ขนแรงมากลูก ลีนะบอกว่าอยากให้ตัดผมข้างหลังให้นะคะ เพราะว่าผมข้างหลังยาวมาก
ここまでね。
ไหนคะ โอเคได้มาตัดให้ ลีนะนี่ไม่เคยต้องเข้าร้านตัดผมนะคะ เพราะว่ามาม่าตัดให้เองใช่ไหมคะลีนะ
うん。
มานั่งลงมาตัดจ้ะ คือก็ตัดกันแบบง่ายๆเนี่ยค่ะ กรรไกรประจำตัว กรรไกรตัดผมนะคะ ตัดอย่างนี้เลย เดี๋ยวตัดเสร็จแล้วค่อยมาดูค่ะ ว่าจะตัดได้ไหม เป็นไงคะลูก สั้นลงไหม สั้นลงมาก เพราะว่ามันหน้าร้อนแล้ว หนูไว้ผมยาวไม่ไหวหรอก มันร้อนมาก
どんな
โอเคไหมคะ
くらい
ก็แบบพอมัดได้พอดีอะค่ะ
できる？
มัดได้ น่ารัก
じゃあ写真撮って。
ค่ะ
どんだけ。
อ๋อ อยากดูเหรอ โอเคแป๊บนึง โอเค ถ่ายให้แล้วค่ะ เดี๋ยวนะค่อยมาดูรูปเนาะ น่ารักละ ผมหน้ายาวปะเนี่ย เดี๋ยวมาตัดให้ โอเคไหมคะลูก โอเค มัดผมได้ค่ะ สวยค่ะ สวย
どんだけだだりだああばにぜやんにぜねにか
ทำอันไหน อันนี้เหรอลูก อันนี้เหรอคะ โอเค อ่ะ ทำเลยค่ะการบ้าน
やるかいかたかかかかか。
เก่งมากเลยค่ะพี่นะ โอ้โห มาใหม่ไม่ทันได้บอกเลย หนูทำเองได้แล้วเหรอคะ นี่ก็ เปิดแอร์แล้ว
はい。なんだ、あれ中部国際空港の見学。
โอ้โห อะไรลูก
あ、で、なんか見学があるって。中部国際空港のとこに。
หรอ
あ、行ったじゃん。
เอ๊ะ
あそこ見学するって。
อ่ะอุมิเหรอ
それか海行く？何行ったっけ？
ลิคุมาถึงหนูก็กินไอติมเลยนะลูก
いけー。
อันนี้ร้อนจริงเนาะดูแบบเสื้อเป็นรอยหมดเลยเนี่ยเสื้อรอยกระเป๋า
もう毎日。
เคมาม่าไปdonkiก่อนนะเดี๋ยวไปซื้อแม็กมาให้บ๊ายบายจ้านี่กูไปกับมาม่าเป้า ไปเป้า หรือจะอยู่บ้าน มาม่าไปdonki
何するの？
ก็ไปซื้อของเฉยๆแม็กเราก็ซื้อของ
マックだけ？じゃあ、カードミ買って。
โอเค เดี๋ยวออกไปซื้อยากิโทริให้ป้าป่าก่อนนะคะ อะไรนะคะอะไรคะ
あま、ご飯食べたら、
อืม
みんなどうして遊ぶとき、どれのディナーの遊びタイムに大好きでしょうか？
อ่า มีอะไรบ้างนะลูก
ブランコとスピリダイと
บรังโก บรังโก
鉄棒と、正解は
อืม อะไรคะ
ブランコ7位。
อ่ะ
間違えた。
สเปรย์ได้เหรอลูก
うん、スピリダ
สไลเดอร์อ๋อ
イ。うん、合ってない。
มาถึงที่donkiกันอีกแล้วนะคะ เหลือ100 เยนนะลูกลองซื้อดีกว่าลูกเหลือ100 เยนให้เลโอกินได้นี่นะก็น่าจะกินได้ลิคุด้วย
好きなんだよ。これはいや、もうもっと食べたい。
โอ้ถูกมากถูกมากเอาเลยลูก59 เยนโอเคเขาลดราคานะคะเนี่ย
3人ね、3人の。3人の。
เอานี่ไหมรสฟรุตเอ้ยเกรปฟรุตเหรอ
いらない。いらない。いらない。
อ๋อแถวนี้แบบลดราคาขนมค่ะเหลือ100 เยน รสแกงกะหรี่โตเกียวหืม
ママダメダメ。ママダメ、いらない。
อันนี้ ยากิโซบะแบบเผ็ดมากค่ะระดับ final นรก final เลยแต่ถ้าทางจะกินไม่ได้
めちゃめちゃ。うん、うん、見てないって言って。
ใช่ไหมอ๋อเขาร้องไห้เลยเนาะเผ็ดเกิน ซื้ออันนี้ก่อนลูก อันนี้คือชอบกินเองนะคะเป็นแบบเหมือนข้าวปลาแกะมาให้แล้วอะค่ะ ซื้อไปฝากป้าป่าแล้วกันค่ะ อันนี้เป็นเนื้อเป็ดนะคะ ปกติจะไม่ค่อยเห็นเนื้อเป็ดเท่าไหร่ค่ะ
I was so nervous to talk.
これなんだっけ。
Happened so fast.
อันนี้คือขนมอะไรหรืออะไรเนี่ย คุโรยโคอิโตะ คุโรยนี่แปลว่าดำนะคะ โคอิโตะคือแบบคนหน้าเข้มอะค่ะ อ๋อ ก็คืออาจจะเป็นการเล่นคำ เดาเองนะคะ จากคำว่าชิโรยโคอิบิโตะ อันนี้ก็เป็นคุโรยโคอิโตะ แล้วก็เป็นขนมสีดำ ไส้มันม่วง เป็นแบบของจากหลายๆจังหวัดมารวมกันค่ะตรงนี้ อันนี้เหมือนจะเป็นน้ำมะนาวโอกินาวานะคะ อันนี้คือขนมหูหมูค่ะ ทำมาจากหนังตรงหูหมูนะคะ โอ้โห ก็เล็กไปไหม ขนมแบบถูกๆนะคะ ชิ้นละ10 20 30 เยนค่ะ
これ、ね、ちょっと待ってね。美味しいんだ。
เอาให้ริคุกับเลโอด้วยลูก
Wash it away. I know sometimes I get too caught up in all of the wrong things, but you're always there to guide
これでもいいけど、
โอเค ของทุกคนเนาะ
ぐちゃぐちゃになってる。
จ้า
あ、で、
A past relationship.
อ๋อ อันนี้ก็เป็นขนมยี่ห้อของdonkiนะคะ ขายถุงละ100 เยนโดยประมาณค่ะ ก็กินด้วยกันไม่เป็นไรลูก3คน แบบมันเป็นของเล็กๆน้อยๆ
ダメだ。これさ、なんでこれ。
And now I don't feel broken anymore.
見ないで。
อุ๊ยมาขอดูก่อน เขาเอามาขายแบบเก่าๆอ่ะ
ね、見ないで。
อาราชิก็คือชอบวงอาราชินะคะ ตั้งแต่เขาแบบเริ่มเดบิวต์มาเลย ชอบไอบะที่สุดค่ะ
Caught up in the pain, but you showed me How to heal. Took my scars, bruises and broken heart, numbed all the pain. Show me how to heal, and now I don't.
ถ้าหนูสั่ง Happy Set มันจะแบบไม่ได้กินนักเก็ตแบบเผ็ดนะลูก จะเอาอันไหน
だけど、
หนูจะสั่ง Happy Set ต่อเหรอ
うん。
นักเก็ตไม่เผ็ดนะ โอเค โอเค นี่นาได้อะไรคะเนี่ย คืออะไรกันระหนอ แก้วเหรอลูก เอ๊ะ อ๋อเขาเขียนว่าเป็นแก้วสำหรับเอาไปกินในที่แคมป์นะคะ อ๋อ แสดงว่าเซตพวกนี้จะเป็นเซตแบบสำหรับเอาไปแบบไปแคมป์ไปอะไร เพราะมีช้อนส้อมมีอะไรด้วย แต่น้ำหมายว่ามันกินน้ำยากอะเนี่ย หรือยังไง ตรงเนี้ยค่ะ ตรงเนี้ยแต่ก่อนมันเป็นร้านไอติมนะคะ แล้วทีเนี้ยเดินผ่านตั้งนานก็คิด เอ๊ะ ร้านไอติมหายไปไหน พอมา อ๋อ ร้านนี้นี่เอง หายไปแล้ว
あるやん。
ก็เดี๋ยวเราไปซื้อยากิโทริให้ป๊าป๋ากันค่ะ ที่ร้านประจำนะคะ
Your arm. I used to be afraid to fall in love. My past relationship.
นี่ก็แบบซื้อเยอะจนร้านคนขายเขาจำหน้าได้แล้วนะคะ แบบอุ๊ยมาทีไรซื้อเยอะทุกทีเลยประมาณ40ไม้ค่ะ นี่ขนมอันนี้เขาบอกว่าอยากซื้อมานานแล้วนะคะ แต่แบบเขาขายหมดตลอดเลย มารอบนี้ได้ซื้อแล้ว ขนมโคลาสักอย่างหนึ่งเนาะเยลลี่เหรอลูกหรือคืออะไรเนาะ
นั่นน่ะ
นี่นะ ถึงบ้านแล้วลูก นี่นะ ถึงบ้านแล้วค่ะ ไปค่ะลงกัน ไปลงค่ะลง ลงค่ะ
Your smell wrapped in my bed sheets.
ไป
Don't wanna wash it away. I know sometimes I get too caught up in all of the wrong things, but you're always there to guide me. I used to be afraid to fall in love. My past relationship was a disaster,
ไปลูกไปอุโมงค์กันค่ะ
but now I don't care. 'Cause you took my scars, bruises and
ส่งเด็กเสร็จนะคะ ก็เดี๋ยวกลับมาเคลียร์งานที่บ้านค่ะ นี่ค่ะเราจะสังเกตได้ว่าบ้านเราสวยนะคะ เพราะว่าวันอาทิตย์จะมีแขกค่ะ ที่เขาจองลูกแมวเขาจะมาเล่นกับน้องนะคะ <laughs> ก็เลยแบบว่าเคลียร์บ้านให้สวยค่ะ
うん、
อันนี้คือเรโอกำลังดูนะคะว่าวันเสาร์อาทิตย์อยากไปไหน อยู่ที่ไหนลูก
これあるよ、ここに。
เราต้องมาดูก่อนว่ามันไกลกี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
わかんない。
アスレチック行きたい。アスレチック選んでね。
เล่มนี้คือจะเป็นเฉพาะสวนสาธารณะนะคะ ของแถบโทไก โทไกก็คือมีไอจิ คิฟุ แล้วก็มิเอะค่ะ ส่วนเล่มนี้เป็นเล่มท่องเที่ยวในจังหวัดกิฟุค่ะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านเรา
なんかあれよ、奈良県まで行くとき高速道路乗ってなんかこの長島スパーランド見えたよ。
ตอนไหน ตอนหนูไปนาราเหรอ อ๋อ มันต้องผ่านมิเอะนี่ใช่ไหมล่ะ
で、長島スパーランド見えた。
ก็เลยจะเห็นนางาชิบะสปาแลนด์
なんかやばかった。
ทำไมเขามีของเล่นใหม่เหรอ
やばすぎた、ジェットコースター。
อะไร อ๋อ มันใหญ่ที่สุดไง
でかい。
ใหญ่สุด ใหญ่สุด
マリコも行きたい。長島スパランド。
เดี๋ยวรอนะ
あ、リクは、
いつ行くの？
พี่ยามาก่อนลูก
リク、えぐくさんあるよ。リク。
อันเนี้ยเป็นเล่มสำหรับเด็กค่ะ สำหรับที่เที่ยวสำหรับ
あるよ。
穴の中に入る。
เด็กนะ เยอะมากค่ะ แต่เราต้องเลือกที่แบบเราไปได้ใกล้ๆไม่ไกลมาก
ママ、長島スパランドいつ行くの？ナビが来た。
向こう行く？
ต้องบอกเลยว่าที่ท่องเที่ยวเยอะค่ะ เพียงแต่ว่าเราจะไปไหมเท่านั้นเอง <laughs> คือเราจะแบบขับรถไปไกลขนาดไหนเท่านั้นนะคะ มีแบบโอ้ยไปกันไม่หวาดไม่ไหวเลย นี่แค่จังหวัดกิฟุนะคะเนี่ยก็เยอะเลยหลายเมืองมาก ยังไปไม่ทั่วเลย เราก็ไปที่แบบใกล้ๆที่เราพอจะขับรถไปได้เฉยๆอะค่ะ
なんだよね。
บางที่เราก็ยังไม่ได้ไปเพราะมันไกลนะไอ้พวกแบบสวนสนุกอะ
東山動植物園。いいよ、動物。
สวนสาธารณะก็แบบใหญ่ๆอะสวนสาธารณะ
心と長春見えなかった。
ね、長島スパランドはに入る。
ที่ใหญ่ๆมิเอะอาจจะดูใกล้กว่าเนาะว่าไหมเอ๊ะไม่มั่นใจอะ
近いじゃん、近いじゃん。あんた高速でもヒューっていけるよ。
อุ้ยเหรอขนาดนั้น
次行って。次行って。
โอ้ยเดี๋ยวขอดู เราต้องมาดูก่อนไงว่ามันใช้เวลาเท่าไหร่ประมาณสักแบบชั่วโมงกว่ามาขับได้อยู่
1時間。
ลองดูก่อนมิเอะเคนเหรอ
ねえ、やだ、これ。
三重県。
หรือจะไปอควาเรียมอีกแล้วเหรอ
見たい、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 見たい。
やだ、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 やだ。
โอ้โหไปอควาเรียมบ่อยเกินไปปะ
待って、それ、
เพนกวินที่ไหนก็มีไหมอะ
いない。
เอ๊ะ
ねえ、やだ。
Bruises and broken heart, numbed all the pain. Showed me how to heal, and now I Don't feel broken anymore.
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน่
Still got your smell wrapped in my bed sheets. Don't wanna wash it away. I know sometimes I get too caught up in all of the wrong things.